สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับโกดังสบายออเดอร์ขายส่งเสื้อผ้ามือสองยกกระสอบจ้า อ่ะเดี๋ยวรอแอดมินเช็คภาพเช็คเสียงให้หน่อยนะคะรอแอดมินเช็คภาพเช็คเสียงให้หน่อยนะคะเดี๋ยววันนี้เราเปิดกันด้วยงาน วาย ซี รหัส ศูนย์หกสาม นะคะ
ค่ะ
วาย ซี ศูนย์หกสาม งานแจ็คเก็ตบางแอดพิงจ๋า
นี่มารอแล้วมารอแล้ว
วันนี้จะแบบว่าไรไม่ไม่ไม่อึดอัดนิดยาวันนี้จะรีบไปเลยเพราะว่า
ใช่
มีลูกค้ารอรีวิวกันหลายงานเลยลูกค้าจ๋าเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยกับแอดมินได้เลยนะคะกระสอบรีวิวมีส่วนลดให้สามร้อยบาทถ้าแม่คนไหนอยาก
เยอะมากเลย
ซี เอฟ รีวิวนะคะสามารถ ซี เอฟ รีวิวได้ทางผ่านทางหน้าไลฟ์สดเลยนะคะ
ค่ะ
วันนี้จะเปิดแค่ประมาณสองงานเนาะ
สองงาน
เพราะว่าเดี๋ยวจะมีถ่ายงานอื่นๆอีกนะคะเยอะแยะมากมายสวัสดี่คุณมาริสาสวัสดีพี่กำไรแจ่มบุญมาและสวัสดีลูกค้าทั้งยี่สิบท่านด้วย
ใช สวัสดีค่ะ
นะคะสวัสดีพี่เอ่อ ถ้าอ่านถ้าอ่านพี่ใหม่จันเหรอนะคะหัวใจส้มเออมา
เออ
วันนี้ลูกค้าเปิดตัวกันด้วยงานนี้เลยค่ะ วาย ซี รหัส ศูนย์หกสาม เป็นงานแจ็คเก็ตบางน้ำหนักหนึ่งร้อยกิโล
ใช่ค่ะหนึ่งร้อยกิโลเลย
นะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวให้แอดพิงค์และทีมงานรีวิวได้เลยครับ
มาจ้า
สวัสดีค่ะแม่สวัสดีพี่นกนกด้วยนะ
โอ้โห จ้าสวัสดีลูกค้าทุกท่านมาเริ่มเลยตัวแรกประเดิมมาด้วยงาน Adidas สีชมพูหวานหวาน
ว้า ว
โอ้โห เนี่ย
เปิดตัวด้วยงาน Adidas เลยแม่
สวยมาก
ตัวนี้น้ำหนักหนึ่งร้อยกิโลนะคะเป็นงานแจ็คเก็ตบางนะลูกค้าจ๋าความบางเนี่ยก็คือจะไม่จะไม่ได้สำหรับอากาศแบบแนวติดลบหรืออะไรประมาณนี้นะจะไม่ใช่งานเขาเรียกว่างานที่เป็นแบบว่าตัวบวมหรือว่าเป็นงานแบบว่าขนเป็ดนะแม่ตัวนี้ก็คือจะเป็นงานแบบว่านี่แจ็คเก็ตแบบประมาณนี้
ค่ะ ใช่ แจ็คเก็ตแบบ
แบบเนื้อผ้าประมาณนี้เลยนะคะลูกค้าอาจจะมีบุซับด้านในนิดหน่อยแต่ว่าไม่หนามากตัวนี้นะคะจำนวนตัวเฉลี่ยประมาณการได้เยอะมากๆเลยอยู่ที่ประมาณสามร้อย
ผ้าร่มอะไรอย่างนี้ผ้าบาง ไม่ได้แยก
สามร้อยห้าสิบ
ค่ะเนี่ย
นะ โดยประมาณการสามร้อย สามร้อยห้าสิบ สี่ร้อยโดยประมาณการนะลูกค้าตำหนิขาดเสียซักซ่อมอาจจะมีไปบ้างเป็นปกติของงานผ้ามือสองทุกกระสอบ
ใช่แล้ว
เป็นงานคละชายคละหญิงตัวนี้คละมาทั้งผ่าหน้าและสวมหัวให้นะคะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวรอแอดมินหลังบ้านปักหมุดสักครู่เดียวตัวนี้เป็นงานป้ายเกาหลีนะอุ้ยสวยมากลายสกรีน
โอ้โห
เป็นแจ็คเก็ตบาสเบสอะไรวะบาสเกตบอลบาสเบสบอลอะไรเป็นงานผสมหรือไง
บาสเกตบอล <laughs>
นะคะลูกค้าสีสันคือดีมากแม่รุ่นนี้เป็นงานเกาหลีลูกค้าไซส์จะใหญ่กว่าญี่ปุ่นประมาณ
นี่
หนึ่งถึงสอง ไซส์แต่โดยรวมกันแล้วโอเคอุ๊ยเป็นงานผ้าพิมพ์แอมพิงขอดูเนื้อผ้าใกล้ๆเป็นงานเหมือนแบบว่าผ้าซิวอ่ะลูกค้าผ้าซิวพิมพ์ลายเด้ออ่ะใครที่อยากได้กระสอบรีวิวจัดได้เลยมี
ใช่ สวยมากเลย
Converse ออกแม่
โอ้ ย Converse
เออ
สีดำเท่มาก
เมื่อกี้อาดิดาสอันนี้ Converse สวยมากดู ลูกค้า
โอ้ยลมดี
ร้อยโลนะแม่ร้อยโลนะ รหัส เค อาร์ ศูนย์หกสาม นะคะ ลูกค้าจ๋ารหัส
ค่ะ
เค อาร์ ศูนย์หกสามนะคะเอ้ย
วายซีค่ะวาย ซี
ขอ
วาย ซีศูนย์หกสาม
เออ จะมาเค อาร์ แหละ
รหัสคล้ายกัน
รหัสคล้ายกันแต่คนละยี่ห้อเออแก้ไขใหม่
ใช่
รหัส วาย ซี
นี่
กระสอบเขียว กระสอบเหลืองเขียวแบบนี้ วาย ซี รหัส ศูนย์หกสาม
ซูมเลย
นะคะ ลูกค้าขา
ลมแรงมาก
ตัวนี้ว่างแค่สี่ลูกนะลูกค้า หนึ่งร้อยกิโล หกพันห้าร้อย บาท กระสอบรีวิวมีส่วนลดให้ สามร้อย เหลือเพียง หกพัน
สองร้อยพัน
สองร้อยบาทจ้า
คุ้มมาก คุ้มมาก
หกพันสองร้อย มิซูโนะก็สวยอ่ะ งานแบรนด์ออกดีลูกค้า
นี่ มาอีกแล้ว
งานแบรนด์ออกดีอ่ะมิซูโนะนะคะเนี่ยมีติดยีนไป เหมือนเหมือนเหมือนมีแค่หลงมาแค่ตัวนึงเองมั้งเนี่ย
แล้วก็
นี่แล้วด้านหลังสวยมากแม่ โคลัมเบียจ้า
โคลัมเบีย แล้วตัวแบบโอ้โหกระเป๋าแน่นๆเลยค่ะ
เออ
หลังมาเลยลูกค้าค่ะ
เนี่ย ถ้าหนาก็จะเป็นความหนาแค่ประมาณนี้นะลูกค้าไม่ได้หนาแบบว่าเหมือนผ้าร่มกันหนงกันหนาวนะลูกค้าจ๋าตัวนี้งานกำลังดีเลย เออ สวยสวยโคลัมเบียมาอีกหนึ่ง หกพันห้าร้อย รีวิวลดเหลือ หกพันสองร้อย บาทนะคะ ลูกค้า วาย ซี ศูนย์หกสาม อุ้ยสีส้มสีใจคือดี
สีดีมาก
ตัวนี้นะคะใส่ได้เขาเรียกว่าทุกฤดูนะแอดพิงจริงๆแล้วอ่ะ
ค่ะใช่ นี่ไนกี้
กันแดดได้กันลมได้ไนกี้ด้านหลังมา
มา กันแดดกันลมใส่แบบว่าขับมอทรงมอไซค์อย่างเงี้ยได
กันแดดได้กันแดดกันลมขายกลุ่มพนักงานออฟฟิศมอเตอร์ไซค์ขับมอเตอร์ไซค์กลุ่ม biker ได้อยู่นะ
้ ใช่
เพราะว่ามันไม่ได้หนามากไงแอดพิงขา
ใช่ค่ะ เป็นงานที่ใส่ได้
นะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้จำนวนตัวเฉลี่ยได้ค่อนข้างเยอะอยู่เลยนะ แล้วก็แบรนด์นี่ก็ออกดีมากลูกค้าจ๋าสีสันก็คือมาเลยจัดเต็มโทนสีสดใสสีเข้มสีอ่อนงานแบรนด์กีฬาลูกค้ามาหมดเลยและด้านหลังเป็น่งานป้ายวินเทจค่ะ
นี สวยมาก เป็นงานที่แบบ
วินเทจนี่ขายได้ดีอยู่นะ ตัวละประมาณ ห้าถึงแปดร้อย นะแม่โดยประมาณเออ
ใช่เป็นงานที่รอลุ้นกันเลย
ป้ายวินเทจดีลูกค้าจ๋าตัวนี้นะคะ ลูกค้างานไซส์โอเคเลยอ่ะเหมือนที่ย้ำไปทุกครั้ง แล้วก็เป็นงาน่ของเกาหลีอ่ะละป้ายอะไร
นี บักกะบู
บัคกะบูลูกค้าป้ายวินเทจมา เขียวทหารอันนี้โปรคิดค่ะลูกค้าเอ้า
โอ้ยสวยอ่ะนี่
แบรนด์มันออกดีจัง
ออกอีกแล้ว
ออกอีกแล้วลูกค้าด้านหลังนี่สวยมากเลยของอะไรแอดพิง
หลังมาอีกแล้ว The North Face จ้า
The North Face จ้าหุ่นลมแรงมากหน้าโกดัง
นี่ด้านหลังก็มาแบบนี้เลย ให้ดูป้ายได้เลยลูกค้า
หน้าโกดังหน้าโกดังหน้าโกดังอะไร หน้าโกดังลมดีมากแม่ The North Face สวยอะแอดวีสวยมาก
ใช่ สวยเท่มากอ่ะ
เท่มาก หกพันสองร้อย
เนี่ยโอ้โห
สำหรับกระสอบรีวิวนะคะ ใครที่อยาก ซี เอฟ ในไลฟ์สดก็สามารถ ซี เอฟ ได้เลย ใครที่อยากขอดูก่อน เออ เดี๋ยวค่อยไป
สีเขียีว
ซ เอฟ หลังบ้านก็ได้แต่ว่าลูกค้าจ๋ารีบหน่อยนะตัวนี้นะ วาย ซี ศูนย์หกสาม ล็อตนี้มีมาแค่สี่ลูก เหลือแค่สี่ลูกล็อตนี้นะคะ
ใช่ แค่สี่ลูกเท่านั้น
กระสอบรีวิวหนึ่งลูก ลูกใหม่สามลูก ใครอยากได้ ใครอยากจัดอยากตัดทั้งหมดจัดได้เลยจ้า
จัดโรดจัดโรดโอ้โห เนี่ยงานป้ายแบบเท่ๆ
Diamond Diamond แอดพิงป้าย
เออเนี่ย
diamond เอ
ลุยไปเลย
อ ใช่ไบรท์ไรกับ diamond ลูกค้า
ให้ดูป้าย
เออ มา
สวยมาก
อุ้ยตัวนี้ใหม่แอนมุกสวยมากเป็นของ
โห
Uniqlo ลูกค้า
เออ สภาพดีมากอะขอจับหน่อย
อุ้ย ทำไมมันเหมือนมือหนึ่งเลยเนาะ
โห งานผ้าดีด้วย
เหมือนมือหนึ่งเลยอะลูกค้า
งานเหมือนมือหนึ่งใส่ไปทีเดียวหรือเปล่า
เออเอ้ามันเหมือนมันเหมือนมือหนึ่งจริงนะแอดพิงมันเป็น
ใหม่มากเลย
บางๆ ใหม่มากและสีขาวที่แอดพิงถือก็คือขาวจั
ใช่
วเลยนะคะ
ขาวเลย
ป้าย วาย ซี มีแจ็คเป็ดไหม เดี๋ยวน้องเช็คก่อนนะ
แจ็คเก็ตขนเป็ดป้าวาที
เราก็ยังใหม่อยู่สำหรับ วายซี
วาย
คือด้านหลังตอนนี้ค่ะ ลูกค้าล่มกระพือออกไปแล้ว
ไปแล้ว
เออ
ล่มปลิวไปแล้วอุ้ยสวยอะ่ะ
ล่มกระพือออกไปแล้ว
มีงานแบบว่าอันไหนที่ไม่ใช่แบรนด์มันก็ออกแบบงานสภาพสวยแฟชั่นอยู่นะลูกค้า ในกระสอบนี้ โอ้โห
อุ้ยตัวนี้คือปังมา
และด้านหลังเวอร์
ก
เวอร์มาก big logo มาเลยลูกค้าค่ะ
อุ้ยอาดิดาสฉ่ำอ่ะแม่ กระสอบรีวิวต้องต้องเอาแล้วปะ
เออ
คือถ้าไม่เอาก็คือไม่ได้แล้วปะ
ได้เห็นงานอย่างเงี้ย
โอ้โห เป็นงานที่กรีดร้องมาเลยว่ะอาดิดาสไม่เป็นไร เป็นงานที่แบบว่ากรีดร้องมากว่าอาดิดาสลูกค้าอุ้ยแอมโบรแอมโบรสวยมาก อยากให้ได้อ่ะกระสอบรีวิวอ่ะ
อ่า
กระสอบใหม่ก็คิดว่าสวยฉ่ำตามกันลูกค้าจ๋างานแจ็คเป็ดของ วาย ซี ยังไม่มีนะแม่ ตอนนี้จะมีเป็นพวกงานบุงานบุงานกักบุหรืองานเสื้อบุอะไรเงี้ย
อ่า
เดี๋ยวแม่เช็คกับทางหลังบ้านนะแม่ป๊อปคอร์นคอนเฟลกเด้อ
ค่ะอุ้ยสับในก็สวย
เอาสีม่วงสวยดิ
เนี่ยใช่ ม่วงตัดกับชมพู
ลูกค้าตอนนี้คือได้หัวผ้าประมาณหนึ่งกองใหญ่
ใช่
หนึ่งกองใหญ่
สวยมาก
นะคะ ลูกค้า
เนี่ย งานลาย
เอาอันนี้ก็แบรนด์
แย่งกับโชว์
และอันนั้นก็คือแบรนด์เพย์บอยอีกแล้ว แย่งกันโชว์แหม
เออ <laughs>
เขาเรียกว่าน้อยแต่มากเรียบแต่โก้นะคะ
ใช่
ลูกค้า High Fashion
เรียบเรียบแต่หรูหรา
เออเพย์บอยมา
อันนี้ก็เป็นลายแบบแฟชั่น
ด้านหลังเป็นลายแฟชั่นแบบสวยเด้เออแบบสวยเด้แล้วก็ของน้องวิต่อด้วยเอซิดค่ะ
เอ อสวยๆเลย โอ้ ยแฟนออกดีอะเนี่ย
แม่หกพันสองคือเขาต้องเอาแล้วป้า ก็ต้องเอาแล้วป้า
ใช่งานสวยสุดๆอะ
ก็คืองานออกดีมากและพี่ธีราวัฒน์นะคะถ้าอ่านผิดขออภัยพี่ธีราวัฒน์นะคะรับรีวิวค่ะ คุ้ม
โอ้โห
คุ้มอ่ะพี่หุย
เป็นแบบ feel กันฝนได้เลยอ่ะ
คุ้มอ่ะ
ตัวเนี้ย
ไม่ใช่ผ้ารองตัดผมนะอ่ะพี่ธีราวัฒน์แคปไนกี้ตัวนี้ได้เลยพี่ธีราวัฒน์แคปแล้วดันหนึ่งให้น้องแอดมินหน่อยนะคะหนึ่ง
แซ่บเลย
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าและสิบปิดการขายกระสอบรีวิวค่ะด้านหนึ่งมาหน่อยนะ
นี่สีเหลืองตัวนี้
สวยเด้ไอพิงลองใส่ดิ
สวยมากอ่ะ ใช่ จะขึ้นไหม
ขึ้นสิเพราะว่าแอดมุกเขาก็ใส่แล้วของลูกค้าลูกค้าป้ายออกดีนะคะ
สวยอ่ะ
ตัวนี้นะคะหนูบอกเลยว่ามันเป็นยูนิเซ็กแต่ว่าส่วนใหญ่มันเหมือนมันออกทรงชายเยอะลูกค้าลูกค้าแต่ว่าโดยรวมมาชายหญิงได้นะคะชายหญิงได้เลยรุ่นนี้นะคะลูกค้าเอ้ย
ใช่ค่ะ โอ้โห
ไอพิงอุ้ยลูกค้าจ๋ากระสอบนี้จะไม่ได้ส่งฟรีนะสำหรับกระสอบของทางโกดังยังไม่มีโปรโมชั่นส่งฟรีนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ
ลูกค้าของทางโกดังคือถ้าเป็นกระสอบรีวิวจะมีส่วนลดให้นะคะตอนนี้น้องยังไม่มีโปรส่งฟรีนะโกลเด้นแบร์ค่ะ
นี่ผ้าใหม่อีกแล้ว
พี่ธีราวัฒน์ยังไม่ได้ส่งฟรีนะคะแต่มีส่วนลดให้สามร้อยบาทพี่รับไหมเอ่ยลูกค้ารับไหม
รับเลยคุ้มนะ
เออแต่ว่ามันคุ้มนะพี่เพราะว่ามันได้งานแบรนด์เยอะจ้าเดี๋ยวเข้าไปเอาเองได้เลย
งานแบรนด์ออกดีอย่างนี้ เลิศเลยเลิศเลย
พี่ธีราวัฒน์หนูถามนิดนึงนะพี่เข้ามาวันไหน
ขายไหม
พี่พี่จะเข้ามาวันนี้หรือว่าพี่จะเข้ามาวันจันทร์
อุ้ยสีชมพู
เพราะว่าถ้าเกิดพี่เข้ามาวันนี้น้องน่าจะไม่ทันถ่ายรูปแน่เลย แต่ว่าแล้วแต่ลูกค้าได้หมด
ได้หมด
ได้หมดอุ้ยโปโล
ถ้าสด นี่
ตาเอาส
ด้วย
ิ
จะหลบค่ะ
เอาสิ ตามด้วยดันหลบเอาสิ คนที่ดูอยู่ไม่ต้องเสียดายลูกค้าจากกระสอบใหม่ยังว่างกระสอบใหม่ยังว่างลูกค้าว่างอีกแค่สามลูกสุดท้ายไม่แน่ใจ่ว่าแอดมินเขาส่งยอดไปบ้างหรือยังนะ
ใช อุ้ยสีฟ้า
ลูกค้าจ๋า
สวยจังเลย
นะเพราะฉะนั้นอย่าพลาดถ้าแอดถ้าเห็นแบรนด์มันขึ้นถ้ารู้สึกว่ามันใช่อ่ะลูกค้าจ๋าจัดได้เลยไม่ต้องรอคนอื่นมา ซี เอฟ ตัดหน้าเรานะคะลูกค้าจ๋าว่างอีกแค่สามลูกนะแม่โอเค โอเคลูกค้าบอกว่าเดี๋ยว
เลิศ
ไอ บี ไปอีกทีได้เลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวอาจจะขอคัดงานนี้ถ่ายรูปก่อน
นี่ สภาพดีอ่ะ
เพราะว่ากระสอบเนี่ยปังอ่ะก็คือไม่ถ่ายอย่างน้อยได้ถ่ายแบรนด์ก็ยังดีหรอเว้ย
ใช่ขอแบบ
แบรนด์โลกดีจริง
สักสิบลูกก็ยังดีอะ
เมื่อกี้ฉันชอบไอ้นี่มากเลย The North Face โคลัมเบียเมื่อกี้
เวอร์มาก
สวยมาก
ตัวหนึ่งถ้าเกิดว่าขายในช็อปหลายพันนะ
สวยมาก The North Face เมื่อกี้สวยโคลัมเบียก็สวยเนี่ยลูกค้า
งานดูแพงมาก
แบรนด์มาอีกแล้วแม่ อันนี้เป็นแบรนด์ของอังกฤษทางฝั่งอังกฤษ สีแดงที่นางวีถือ เออ เนี่ยไซส์ดีเห็นปะ
โอ้โห
เป็นแบบว่าขายแบบว่าเดินป่าก็ได้เด้อ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหน้าฝนแล้วไงเฮ้ยหน้าฝนเขาก็ชอบ่ไปเดินป่าเดินอะไรกันนะ
ใช่ใช
เพราะว่ามันจะมีแบบว่าธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยที่มันสวยๆต้นไม้มันจะฉ่ำอะไรอย่างเงี้ย
ดีเลย ใช
เราสามารถไปขายตามสถานที่ท่องเที่ยวได้เลยนะคะ
่
ลูกค้าหรือว่าจะขายเป็นไลฟ์สดจัดประมูลหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้เนาะ
ใช่ค่ะ
นี่
เนี่ย
แบรนด์ยังมีออกไม่หยุดเลย เดี๋ยวงานต่อไปขออนุญาตเป็นงาน
sweater hood
หรือว่าเป็นงานไอ้นี่ไหม
เจ้าไหน
หนึ่งสามสามหนึ่งสี่ไหม
สามหนึ่งสี่อะไรนะ ลืมชื่อรายการละรหัสเยอะเดี๋ยวขอเช็คงานสักครู่
ไม่เป็นไรเอาเป็น sweater hood ดีกว่า
โอเคค่ะ
เอาเป็น sweater hood สามสองหนึ่งดีกว่า อ่ะ
sweater hood ละกัน
เดี๋ยวเราไปต่องาน sweater hood กันอีกสักหนึ่งงานนะแม่ อีกสักหนึ่งแมตช์นะคะ ลูกค้าจ๋า เดี๋ยวเราไปต่องาน sweater hood กันอีกสักหนึ่งแมตช์ The North Face มาอีกแล้วพี่ธีรวัตรเดิน
ว้าว
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ น้องน้องน้องวี ก้นกระสอบก็ยังแบรนด์เอ่
ใช
อ
ก้นกระสอบแบรนด์ก็ยังออกนะลูกค้าค่ะ
แอดมุกแอดมุกรบกวนคืนงานใส่ใส่กระสอบให้ลูกค้าด้วยนะ อุ้ยสวยเฟิร์ส
Adidas
ตัวนี้โคตรเท่เลยอาดิดาส วู้
นี่ตัวนี้ก็สวย
อ่ะตัวนั้นก็สวย
ดูสิงานปักหน้าปักหลังของแฮงเทนด้วยนะ
ของแฮงเทนเป็นเขียวทหาร
โอ้โห
เขียวทหารแฟชั่นแล้วที่น้องวีถือเป็นเคสวิอุ้ยพี่ว่าพี่ว่าเราไม่ต้องรีวิวแล้วเหอะ
เคสวิส เอ้ยแบรนด์ออกดีอ่ะ
แบรนด์มันเยอะเดี๋ยว เดี๋ยวลูกค้าตีกัน
อ่ะ
อ่ะ
New
New Balance
New Balance
หนูอยากหาแบรนด์บ้างอย่าแย่งกัน
เฮ้ยอันนี้ก็แบบ
อย่าแย่งกันค่ะ แบรนด์มีเยอะค่ะ
อันนี้สีสวยมากเลยอ่ะ
เนี่ย K-Swiss New Balance
เอ็ม
เอ้า เอช แอนด์ เอ็ม เป็น เอช แอนด์ เอ็ม ที่แบบว่ามีความแบบเยอะอยู่นะ มีความเยอะอยู่นะ
อันนี้สีสวย
อันนั้นสีสวยส้มรักพ่อ ลอตโต้
อ่ะมากระสอบต่อไปมาได้แล้ว
ลูกค้า โปโลจะไม่ได้ไปสักทีแหละเพราะว่า
ไม่ยอมให้ไป
เพราะว่าเนี่ย มีคนเนี้ย มีคนเนี้ย นั่งรื้อแบรนด์ลูกค้าอยู่คนเนี้ย เดี๋ยวเราหนีเขาดีกว่านะคะลูกค้า